ใครคือครูครูคือใครในวันนี้ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาลใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียนครูคือผู้ชี้นำทางความคิดให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียนให้รู้ทุกรู้ยากรู้ภาพเพียน ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงานครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉานครูคือผู้สั่งสมอุดมการณันณิทานเพื่อมวลชนใช่ตนเองครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่งสร้างคนจริงสร้างคนกล้าสร้างคนเก่ง สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเองขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู ที่ขอใจกตันยูรู้คุณชาติขาดปัหารับทหากษัตริย์เรานักเรียนระเบียบวินัยของโรงเรียนเรานักเรียนจะต,ต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เหือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น 你偷。一 มือใครที่ขอให้บรรดาลเติมแต่งให้ฟ้าเพลีวเพราวให้ด้ สิ่งใดตอบแทนเพียงเดียวพบขอจอนวิธี